ตะเพียนใหญ่อ่ะ
เออลิงขึ้นแล้ว ก็ไฟใช้ได้เลย เอาละมากับฝนจริงๆ
นั่นไง ไม่จับตรงนี้ตรงนี้หลุดหลุดพูด
กระโดดออกตามแล้ว โอ้ ตอนนี้นะครับเรากำลังมา อ่างเก็บน้ำคลองพระสะทึงนะครับเราจะมาตกปลากันนะครับเรานัดอาจารย์ท็อปไว้อยู่ข้างในนะครับ แต่เรายัง ไม่ไม่เจอนะฮะ ดูนะครับเส้นทาง ไม่รู้จะหากันเจอหรือเปล่า
เอียง
ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกนะครับ มาตาม จี พี เอส แล้วก็อาจารย์ท็อปบอกเส้นทางคร่าวๆ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ตรงไหน โอ้โหทาง แต่บรรยากาศดีนะครับ นู่นเราเห็น อ่างเก็บน้ำอยู่ด้านหน้านะครับ ตอนนี้นะครับเรา กำลังต้มน้ำ จะกินมาม่านะครับแล้วผมก็จะ กินกาแฟ พี่ลองเปิดฝาดิ เดือดยัง ต้มน้ำกินมาม่านะครับ เวลาก็ประมาณเกือบสามทุ่มแล้ว วันนี้เราจะนอนเต็นท์ วันนี้นะครับมีฝนตกปล่อยๆนะฮะแล้วก็ กางเต็นท์แล้วก็ ใช้ ผ้าใบคลุมเต็นท์นะครับกันฝน นี่วางไว้ตรงแก้วอ่า เรามาแบบดิบๆนะครับวันนี้ จริงๆเราจะมาตกปลานะครับแต่ว่าวันนี้ฝนตก แล้วก็มืดด้วยครับแล้วก็ นอนก่อนวันนี้
วันนี้ลุย
ปิกนิกก่อน พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ตอนเช้านะครับเราก็ถึงจะตกปลา แต่ก็ไม่แน่อาจจะ ตีเล่นๆไว้ก่อน แต่ไม่จริงจัง มากับลูกชายครับวันนี้น้องฟิล์ม ฝนตกตั้งแต่มานะครับ วันนี้ฝนลงตั้งแต่ ประมาณบ่ายสามเรามาถึงนี่ก็ประมาณ ห้าโมงเย็น เกือบหกโมงเย็นนะครับลุยหน้าดูวันนี้ โอเคเดี๋ยวตอนเช้าเราค่อยมาลุยกันว่าเราจะได้ปลาหรือเปล่า ค่อยตกปลากันเป็นเรื่องเป็นราว
Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful.
วันนี้นะครับมีนักตกปลามาเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูนะครับ เบ็ดเยอะมาก
Meant to be.
มีส่วนหนึ่งที่ค้างคืนแล้วก็กลับไปแล้วนะครับ นี่คือส่วนที่เหลือ
เพราะว่าทางฝั่งนู้นมัน ถ้ารถแห่ผ่านตาย เมื่อเช้านี้รถกู้ภัยมาดึงรถขึ้นนะฝั่งปลาปลา
เปลี่ยนเหยื่อแล้วหรือดึง <laughs>
บ่ายแล้ว ถอยไม่ทันแล้วมันติด เวลาเหลือน้อยลงน้อยลงแล้ว
Sometimes you need
ไอ้เขากู้ภัยเอารถไถมาลากขึ้นครับ
take a step back.
ก็ผมมาเมื่อวานนี้น้ำลดอยู่โน่นผมปักติดริมน้ำเนี่ยดูขึ้นมาแต่ตอนนี้น้ำลงแล้วนะ น้ำลงแล้วหน่อยนึงเห็นไหมน่ะ ป้าแกว่านะ
ได้เยอะไหมครับ
เงียบเลยวันนี้เงียบ
เออ เงียบเนาะวันนี้ นักตกปลาเยอะนะครับวันนี้ เยอะมาก ในขนาดส่วนหนึ่งกลับไปนะฮะ ได้เยอะไหม เออ โอ้เงียบแล้ววันนี้เนาะ ฝั่งโน้นยังมีนะฮะ นู้น นักตกปลาทั้งหมด ตอนนี้เราอยู่ที่ อ่างเก็บน้ำคลองพระสะทึงนะครับ บรรยากาศดีมากครับเมื่อคืนเราก็ค้างอยู่นี่
I got time,
พวกน้าๆตกปลาเพียบครับวันนี้
From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful.
ไม่โดนอีก
You and me,
โดน
ตัวเล็กเนี่ย ปลาตะเพียนไหม
meant to be.
In the great outdoors,
แม่ โอ้โห เจ็ตสกีเหรอ
กำมังมาแล้วบ้างเนี่ย นั่น
ตัวเบลเลอร์เลย
อย่าบอกกำมังเข้าแล้ว น่า ตะเพียนใหญ่อ่ะ
อ่าลิงขึ้นแล้ว
Take a step back to see the truth.
ก็ไซส์ใช้ได้เลย
From a distance you can tell.
เอาละมากับฝนจริงๆ
ตัวที่สองตัวที่สอง
<laughs>
โอ้ยมันกินเหยื่อเราจนกองกลางแล้วนี่
อ้าวว้าย
เกมพลิกใช่ไหมเนี่ย อือหือ
อ้าวลูกก็มาเหมือนกันเหรอ
แล้ว
เพิ่งมาเพิ่งมาตัวแรกครับ
โอเค
บอกครับผม
มาคู่เลย
จะตกแล้วมัน
อันนี้อะไร
บรรยากาศมันโปร่งขึ้นคราวนี้
ตะเพียนเหรอ
โอ้อ้วนตับเลยตัวนี้ครึ่งโลมั้งนะคุณพรครึ่งโลแน่นอนตัวนี้
ไหนดูดิ
<laughs> ตัวเล็ก
ไม่ต้องช่างหรอกครึ่งโลแน่ๆ เอ้ยเขามาทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเว้ย
นั่น อ้าว
เหมือนไม่ได้นิน
วิ่งเรียน
โอ้โห ริ้วมาเลย
กำลังครับ
ตะเพียนกำลัง
Like a bird on a tree.
หรือมัน พวกมันเข้าแล้ว
I'm just sitting here.
ไม่นานกำลังแล้ว
I got time.
มองยังไม่เห็น
ตะกี้มัน
To see
ตอดอยู่
from up here.
มันจะพาดเราอาจารย์เนี่ยแหละ
The world seems small.
ไม่ตั้งสแตนหรอก เกียด
We can sit
ไม่ต้องเยอะ ถ้าเยอะแล้วมัน เดี๋ยวมันติด มันอย่างเนี้ย
It's so
กระดึบกระดึบ
ห้าคันพอ
beautiful.
กระดึบ
ใช่
ลงตรงนี้ห้าคันเลย
You and me,
คนแยกกันตรงห้าคัน
we meant to be
ถ้าเราไม่แยกมันจะมี
ว้าบ
มันจะ
in the great outdoors,
นั่นไง
ดูละ
อ๋อ
forever free.
มีไซส์หน่อยเลย <laughs> ได้อยู่ ปิวมาเลย
ปลานิลเนี่ย ก็บอกไว้เอาสามตัว
ทำแล้วแล้วกัน ตัวที่สี่ผมนะ
ฮะ
ตัวที่สี่ที่ผมด้วย
เนี่ย
เอออ้วนเลย
ก็บอกเอาสามตัว
เฮ้ย
ตัวที่สี่ผม
อ้วนเลยนะไซส์
อ้าวหรือยังไงหรือลำมันเยอะ
Take a step
โอ้น้ำมันขึ้นอ่ะ
to see the truth around you. From a distance you can tell.
เช็คปลา
You and me,
ไม่ใช่ตูดรั่วหายหมดแล้วนะ
meant to be in the great outdoors, forever free.
อืม โดดใช่
You and me, meant to be.
ไม่จับตรงนี้ตรงนี้หลุดหลุดฟูด
กระโดดออกปลาไปโอ้เยี่ยมโอ้เยอะเหมือนกัน
มโนโค
เดี๋ยว
มโนสูตรหนึ่ง
ก็ก็พกโปรโมทให้แกหน่อยก็ได้
กี่ตัววะเนี่ย มันสิบตัวได้สิบตัว
สาม ตัวใหญ่อะ
สิบตัว
ก็
อ่า
ก็
สามสี่สิบตัวโม่
ก็โปรโมท โปรโมทให้แกหน่อย
เก้าตัวหรือสิบตัวเนี่ย
แล้วจะมันเอาเหยียดแกมาแล้วไป
ซื้อดิ
โปรโมท
ซื้อดิ ให้ฟรีมานี่โปรโมทเลยนะ
ว่าไปเทเดี๋ยวช้ำ
อืมอืมใช่เนาะ
แต่นี่ไม่ไม่ได้
มันเออมันต้องแจกฟรีใช่ไหม
We can sit together.
ไหวไหม
พี่ยก
ยกเลยเยี่ยมเต็มพอดี
Ah, ah, you and me, we're meant to be in the great outdoors, forever free. You and me, meant to be in the great outdoors, forever free. Ah, ah.